ลองจินตนาการดูสิคะ เมื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมหาเศรษฐีก้าวลงไปในสวนยามเช้า แล้วพบชายแปลกหน้ากำลังอุ้มลูกของเธอ และป้อนข้าวด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่สิ่งที่เด็กน้อยพูดออกมา กลับทำให้ทุกคนในคฤหาสน์ถึงกับตกตะลึง ใครคือชายปริศนาคนนี้ ทำไมลูกของเธอถึงเรียกเขาว่าป๋า และเรื่องราวความรักที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นตรงหน้า เสียงลมยามเช้าพัดแผ่วผ่านสวนกุหลาบของคฤหาสน์ กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ลอยบวน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมหาเศรษฐีเดินลงบันไดอย่างสง่างาม หัวใจเธอเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่รู้สาเหตุ ทันใดนั้น สายตาของเธอก็หยุดนิ่ง ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ชายหนุ่มร่างสูง สายตาลึกซึ้ง นั่งอยู่ที่เก้าอี้หวายกลางสวน เขากำลังอุ้มลูกของเธอ และค่อยๆป้อนข้าวทีละคำด้วยความอ่อนโยน เสียงหัวเราะใสๆของเด็กดังขึ้น ดวงตาไร้เดียงสาเปล่งประกาย เหมือนโลกทั้งใบกำลังหยุดหมุน หญิงสาวรู้สึกเหมือนเวลาในคฤหาสน์หยุดลง หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในหู กลิ่นหอมของกาแฟอุ่นที่ลอยมาตามลม กลับยิ่งทำให้บรรยากาศรอบตัวเข้มข้นขึ้น เธอก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนถูกดึงดูด ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น แววตาของเขาสบเข้ากับเธอพอดี ในเสี้ยววินาทีนั้น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเลือนหายไป บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงัน มีเพียงเสียงหัวใจที่ดังสอดประสานกัน หญิงสาวยืนนิ่ง ไม่รู้จะก้าวต่อไปหรือถอยหลังดี และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา คือเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา คือเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เสียงนกร้องเบาๆบนกิ่งไม้ กลับกลายเป็นเหมือนเสียงประกาศของโชคชะตา ชายหนุ่มคนนั้นยิ้มออกมา รอยยิ้มที่อบอุ่นเกินกว่าจะเป็นเพียงแค่คนแปลกหน้า คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมหาเศรษฐี ยืนนิ่งจนแทบไม่กล้าขยับ เธอเพิ่งรู้ตัวว่า ชายที่กำลังอุ้มลูกของเธออยู่นั้น ไม่ใช่เพียงใครที่ผ่านเข้ามาในสวน ดวงตาของเขาสะท้อนแววมั่นคง เหมือนคนที่เคยผ่านเรื่องราวมากมาย มือของเขาแข็งแรง แต่กลับสัมผัสเด็กน้อยด้วยความนุ่มนวล จนหัวใจของเธอไหววูบ คุณคือใคร เสียงของเธอเบาราวกระซิบ แต่กลับดังสะท้อนในความเงียบของสวนทั้งสวน ชายหนุ่มเงยหน้ามอง แววตาของเขาไม่หวั่นไหว ผมแค่คนที่บังเอิญผ่านมา แต่ลูกของคุณร้องไห้ ผมเลยช่วยดูแลให้ชั่วคราว คำพูดเรียบง่าย แต่กลับเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจเธอ เด็กน้อยที่ปกติไม่ยอมให้ใครอุ้ม กลับยิ้มและหัวเราะในอ้อมแขนของชายคนนี้ หญิงสาวก้าวเข้าไปใกล้ เธอไม่สามารถละสายตาจากภาพตรงหน้าได้ กลิ่นกุหลาบเข้มข้นขึ้น ลมพัดปลิวรอบเส้นผมของเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างราวกับกำลังจัดฉากบางอย่าง คุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาชอบทานแบบนี้ เธอถามเสียงสั่น เพราะอาหารที่เขาป้อน คือเมนูที่แม้แต่พี่เลี้ยงส่วนตัวก็ยังไม่เคยสังเกตว่าเด็กชอบ ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ผมเองก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ผมเข้าใจแววตาของเด็ก เขามองอาหารด้วยความอยากลอง แต่ต้องการความอ่อนโยนในการป้อน เหมือนลูกชายผม ทันใดนั้น หัวใจของหญิงสาวกระตุกแรง คำว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยว สะท้อนก้องในใจเธอ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะมีใครสักคนที่เข้าใจบทบาทอันโดดเดี่ยวนี้ โดยไม่ต้องอธิบายแม้แต่คำเดียว เสียงลมเงียบลง เหมือนทั้งสวนหยุดเพื่อรอคอยบางสิ่ง แววตาของทั้งคู่สานต่อกัน ไม่มีคำพูด แต่ความรู้สึกบางอย่างกำลังเกิดขึ้น และแล้ว เด็กน้อยเอื้อมมือไปแตะใบหน้าของชายหนุ่ม เสียงหัวเราะใสๆดังสะท้อนไปทั่ว ภาพนั้นทำให้หัวใจของทุกคนที่เห็น เต็มไปด้วยความอบอุ่น ทันใดนั้น ประตูสวนเปิดออกอย่างกระทันหัน เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังเข้ามา บรรยากาศสงบกลับถูกทำลายทันที แม่บ้านหลายคนรีบวิ่งเข้ามา พร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวของเธอ ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความตกใจ พวกเขาจ้องไปที่ภาพตรงหน้า ชายแปลกหน้ากำลังอุ้มลูกเจ้าของคฤหาสน์ คุณผู้หญิง ให้ผมจัดการเดี๋ยวนี้ ผู้จัดการส่วนตัวรีบเข้ามาจะดึงเด็กออกจากอ้อมแขนชายหนุ่ม แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น เด็กน้อยร้องไห้ทันทีที่ถูกแยกออก เสียงร้องดังลั่นไปทั่วสวน ดวงตาของเขาเปียกชื้นด้วยน้ำตา และสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงยิ่งกว่า คือเด็กน้อยเอื้อมมือกลับไปหาชายหนุ่ม เหมือนขอร้องให้กลับสู่อ้อมแขนนั้น บรรยากาศเงียบงัน ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ ไม่มีใครเคยเห็นเด็กน้อยแสดงออกเช่นนี้มาก่อน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยืนนิ่ง หัวใจเธอสั่นสะท้าน ภาพนั้นราวกับมีพลังบางอย่าง ที่บังคับให้เธอต้องเลือก ชายหนุ่มเองก็เงียบ เขาไม่ยอมพูดอะไร มีเพียงสายตาที่มองเด็กน้อยด้วยความห่วงใยแท้จริง เสียงของเด็กยังคงดังไม่หยุด ดังก้องไปทั่วสวน จนแม้แต่นกที่เกาะบนกิ่งไม้ยังบินหนีด้วยความตื่นตกใจ ในวินาทีนั้นเอง หญิงสาวก้าวออกมาข้างหน้า เธอยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนหยุด ดวงตาของเธอสั่นไหว แต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ อย่าแตะต้องเขา เสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น ทุกคนชะงัก แม้แต่ผู้จัดการที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวด ก็หยุดชะงักกลางอากาศ บรรยากาศในสวนเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ชายหนุ่มค่อยๆอุ้มเด็กกลับเข้ามาแนบอก เด็กน้อยหยุดร้องทันที แล้วหลับตาลงอย่างสงบ เหมือนได้กลับบ้านที่แท้จริง ภาพนั้นทำให้ทุกคนในที่นั่นถึงกับพูดไม่ออก ความเงียบเต็มไปด้วยความตกตะลึง หญิงสาวจ้องมองภาพตรงหน้า เธอไม่รู้ว่ามันคือชะตาหรือบังเอิญ แต่หัวใจของเธอบอกชัดเจน ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป หญิงสาวยืนนิ่ง ดวงตาของเธอสั่นไหว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บในอก ภาพเด็กน้อยที่สงบในอ้อมแขนชายหนุ่มทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน ความจริงบางอย่างกำลังเผยออกมา แม้เธอจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ผู้จัดการส่วนตัวหันมามองเธอ สีหน้าตกตะลึง คุณผู้หญิง ท่านจะยอมปล่อยให้คนแปลกหน้าอุ้มคุณหนูจริงหรือ แม่บ้านหลายคนพยักหน้า เสียงกระซิบดังแผ่ว เต็มไปด้วยความกังวลและสงสัย แต่หญิงสาวกลับก้าวไปข้างหน้า เธอหันไปจ้องผู้จัดการ น้ำเสียงเย็นชาที่ไม่เคยใช้มาก่อนเอ่ยขึ้น ฉันสั่งแล้ว อย่าแตะต้องเขา บรรยากาศเงียบสนิท แม้แต่ลมที่เคยพัดแรงก็อ่อนลง ทุกคนรับรู้ได้ถึงอำนาจในคำพูดนั้น ชายหนุ่มเงียบ แต่ในแววตาเขามีประกายบางอย่าง ทั้งอบอุ่นทั้งปริศนา เหมือนคนที่ไม่คิดว่าจะได้รับการปกป้องเช่นนี้ เขาก้มมองเด็กน้อยที่หลับตาพริ้ม มือเล็กกำเสื้อเขาไว้แน่น เหมือนไม่ยอมปล่อยแม้ในความฝัน หญิงสาวสูดหายใจลึก เธอเดินเข้าไปใกล้ จนยืนห่างจากชายหนุ่มเพียงก้าวเดียว กลิ่นหอมอ่อนๆจากร่างเขาลอยมากระทบจมูก เป็นกลิ่นอบอุ่นที่ไม่เคยพบเจอจากใครมาก่อน คุณชื่ออะไร เสียงเธอสั่น แต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาตรงและมั่นคง ผมชื่อคีริน น้ำเสียงเรียบง่าย แต่กลับสะท้อนก้องอยู่ในใจเธอ ชื่อที่ไม่คุ้นหู แต่กลับทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างไม่เข้าเหตุผล คุณเข้ามาในคฤหาสน์ของฉันได้อย่างไร คำถามนั้นหลุดออกมา พร้อมกับความสงสัยที่พุ่งพล่าน คีรินยิ้มบาง ผมไม่ได้ตั้งใจจะบุกรุก ผมแค่เดินผ่านสวนสาธารณะใกล้ๆ แล้วเห็นลูกของคุณร้องไห้อยู่ตรงประตูด้านหลังที่เปิดค้างไว้ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผมเลยอุ้มเขาไว้ก่อน ทุกคนเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าหายใจแรง คำพูดของเขาตรงไปตรงมา แต่กลับทำให้สถานการณ์ยิ่งชวนสับสน หญิงสาวก้มมองลูกของตัวเอง หัวใจเธอสั่นวูบ เพราะลูกน้อยที่ไม่เคยไว้ใจใคร กลับหลับสบายในอ้อมแขนชายคนนี้ ผู้จัดการกัดฟัน ท่านครับนี่มันไม่ปลอดภัย เราไม่รู้เลยว่าชายคนนี้เป็นใคร อาจมีจุดประสงค์บางอย่างแอบแฝงก็ได้ แต่ก่อนที่หญิงสาวจะตอบ เด็กน้อยขยับตัว เสียงใสๆพูดออกมาเบาๆ ปะป๋า ทั้งสวนเงียบสนิท เสียงเด็กลอยชัดเจน ทุกคนหันขวับมามองทันที หญิงสาวชะงัก หัวใจเหมือนหยุดเต้น ลูกของเธอไม่เคยเรียกใครว่าป๋ามาก่อน แม้แต่พ่อแท้ๆที่จากไป เด็กก็ไม่เคยเอ่ยถึง แต่วันนี้คำแรกที่เปล่งออกมา คือคำเรียกหาชายแปลกหน้าตรงหน้า แม่บ้านหลายคนเอามือปิดปาก บางคนถึงกับน้ำตาซึม ผู้จัดการยืนนิ่งราวกับโลกหยุดหมุน หญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงลึกของโชคชะตา เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ตัว สายตาจับจ้องไปที่คีริน และเสียงของเธอเบาราวกับกระซิบ ทำไมเขาถึงเรียกคุณแบบนั้น คีรินเงียบ แววตาของเขาสะท้อนความลังเล แต่เพียงชั่วครู่ เขาก็ยิ้มบางๆ บางทีเด็กคงสัมผัสได้ ว่าเราเหมือนกัน คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวขนลุกไปทั้งร่าง เหมือนมีสายใยบางอย่างที่มองไม่เห็น กำลังเชื่อมโยงพวกเขาเข้าหากัน เด็กน้อยยิ้มออกทั้งที่ยังหลับ มือเล็กกำเสื้อคีรินแน่นขึ้น ราวกับยืนยันสิ่งที่พูด บรรยากาศรอบสวนเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง ที่ทำให้ทุกคนไม่กล้าพูดอะไร หญิงสาวหันไปทางผู้จัดการ ทุกคนออกไปก่อน เสียงของเธอนิ่ง แต่เด็ดขาดจนไม่มีใครกล้าเถียง แม่บ้านกับผู้จัดการมองหน้ากัน แต่สุดท้ายก็ต้องถอยออกไปทีละคน เหลือเพียงเธอลูกน้อยและคีริน ลมเย็นพัดผ่านสวน กลีบกุหลาบปลิวร่วงลงบนพื้น บรรยากาศราวกับฉากในความฝัน หญิงสาวจ้องเขานิ่ง คุณบอกว่าคุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แล้วลูกของคุณอยู่ที่ไหน คีรินเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาเขามีเงาเศร้าปรากฏ ลูกชายของผมอยู่ในโรงพยาบาล เขาไม่แข็งแรงเหมือนเด็กทั่วไป ผมต้องทำทุกอย่างเพื่อดูแลเขา คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดหัวใจหญิงสาว เธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในแววตาของเขา เป็นความจริงที่ไม่ต้องอธิบายให้ยืดยาว สายตาของเธอสั่นไหว เพราะเธอเองก็รู้ดีว่า การเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว คือการแบกทั้งโลกไว้เพียงลำพัง ในวินาทีนั้น เธอไม่รู้ว่าอะไรผลักดันให้เธอพูดออกมา ถ้าอย่างนั้นคุณกับฉัน ก็อาจไม่ได้ต่างกันมากนัก คีรินเงยหน้ามองเธอ ในแววตาของเขามีประกายบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ทั้งอบอุ่นทั้งเจ็บปวด ทั้งเต็มไปด้วยความจริงใจ และทันใดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของหญิงสาวก็ดังขึ้นกระทันหัน หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมชื่อผู้โทรเข้า เป็นชื่อที่เธอไม่อยากได้ยินมากที่สุด ชื่อของสามีเก่าที่เธอคิดว่า จากไปแล้วตลอดกาล มือของเธอสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรง บรรยากาศสงบเพียงชั่วครู่กลับแปรเปลี่ยนเป็นพายุที่กำลังจะถาโถม คีรินหันมามอง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย และในวินาทีนั้นเอง ความลับที่ซ่อนเร้นกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงโทรศัพท์ดังต่อเนื่อง สั่นสะเทือนในมือของเธอ ชื่อบนหน้าจอสว่างชัดเจน ชื่อที่เธอไม่คิดว่าจะเห็นอีก หญิงสาวยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก คีรินมองเธอเงียบๆ ในแววตาของเขามีทั้งความสงสัยและความเป็นห่วง เขาไม่ได้ถามอะไร เพียงแต่รอให้เธอตัดสินใจ เสียงโทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุด ทุกวินาทีเหมือนค้อนหนักๆกระแทกลงกลางใจ หญิงสาวกัดริมฝีปาก มือเธอสั่นจนแทบถือไม่อยู่ สุดท้าย เธอกดรับสาย เสียงชายที่คุ้นเคยดังขึ้นทันที เธอยังไม่ลืมเสียงของฉันใช่ไหม น้ำเสียงเรียบแต่แฝงความเย็นชา เหมือนคนที่หายไปนาน กลับมาในวันที่ไม่มีใครคาดคิด หญิงสาวพูดไม่ออก ลมหายใจของเธอขาดห้วง ขาของเธอสั่นไหวราวกับจะล้ม คีรินขยับเข้ามาใกล้ เขาเอื้อมมือมาประคองแขนเธอเบาๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใย แม้เขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงในสายหัวเราะแผ่ว ฉันรู้ว่าลูกอยู่กับเธอ และตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ใกล้เขา เธอคิดจริงๆเหรอว่า ฉันจะยอมปล่อยให้ใครมาแทนที่ฉัน หญิงสาวชะงัก หัวใจหล่นวูบ คำพูดนั้นเหมือนใบมีดที่กรีดลึกลงไปในใจ คีรินสังเกตสีหน้าเธอ เขาขมวดคิ้วแน่น เกิดอะไรขึ้น เสียงเขาเบาแต่หนักแน่น เธอส่ายหน้า ไม่สามารถอธิบายได้ในตอนนี้ เพราะทุกสิ่งกำลังพังทลายตรงหน้า เสียงในสายยังคงพูดต่อ ฉันกลับมาแล้ว และเธอกับลูกจะไม่มีวันหลุดพ้นไปจากฉันอีก หญิงสาวสะดุ้ง ภาพความทรงจำเก่าๆถาโถมเข้ามา คืนวันที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คืนวันที่เธอต้องร้องไห้เพียงลำพัง คืนวันที่เธอสาบานว่าจะไม่กลับไปเผชิญอีก น้ำตาคลอเต็มดวงตา เธอกำโทรศัพท์แน่น ทำไมคุณยังไม่หายไปจากชีวิตฉัน เสียงเธอสั่นสะท้าน ชายในสายหัวเราะเบาๆ เพราะเธอคือของฉัน และลูกก็เป็นของฉันด้วย คำพูดนั้นทำให้ร่างกายเธอสั่นสะท้าน คีรินจับสีหน้าทุกอย่างได้ เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ยื่นมือมาแตะไหล่เธออย่างมั่นคง ไม่ว่าใครจะพูดอะไร คุณไม่ได้อยู่ลำพัง น้ำเสียงของเขาอ่อนโยน แต่หนักแน่นจนหัวใจเธอไหววูบ หญิงสาวเงยหน้ามองคีริน ดวงตาเธอเปียกชื้น หัวใจของเธอสับสน แต่ในความสับสนนั้น กลับมีประกายความอบอุ่นที่เธอไม่เคยรู้สึกมานาน เสียงในสายยังดังต่อเนื่อง ฉันจะมาหาลูกด้วยตัวเอง และฉันอยากเห็นว่า ผู้ชายที่กล้าอุ้มลูกของฉันเป็นใคร หญิงสาวตกใจ หัวใจเต้นแรง มือเธอสั่นจนโทรศัพท์แทบร่วง คีรินขยับเข้ามาอีก เขาคว้าโทรศัพท์จากมือเธอ ยกขึ้นแนบหูของตัวเอง สายตาเขาคมกริบ เสียงทุ้มชัดเจนดังออกมา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เด็กคนนี้ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ผมจะปกป้องเขาและแม่ของเขา ประโยคเดียวทำให้ทั้งสวนเงียบกริบ หญิงสาวมองคีรินตะลึง เธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครสักคน กล้าเผชิญหน้ากับอดีตของเธอแทน ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงหัวเราะเย็นชาจะดังขึ้น งั้นก็ดี ฉันจะได้รู้ว่า ใครกันแน่ที่คู่ควรจะอยู่เคียงข้างพวกเขา เสียงวางสายดังขึ้นกระทันหัน บรรยากาศเงียบงัน เหลือเพียงเสียงลมหายใจของทุกคน หญิงสาวยืนนิ่ง ร่างกายเธอสั่นสะท้าน แต่หัวใจกลับอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เพราะคำพูดของคีรินเมื่อครู่ ยังดังก้องในหัวใจเธอ ผมจะปกป้องเขาและแม่ของเขา น้ำตาเธอร่วงเงียบ ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะหัวใจที่แหลกสลายมานาน กลับได้รับการโอบกอดโดยไม่ทันตั้งตัว คีรินส่งโทรศัพท์คืนให้เธอ แววตาของเขามั่นคง ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร คุณไม่ต้องเผชิญสิ่งนี้เพียงลำพังอีกแล้ว หญิงสาวกำโทรศัพท์ไว้แน่น หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ในสายตาของเธอ คีรินไม่ใช่เพียงชายแปลกหน้าอีกต่อไป เขาคือคนที่ก้าวเข้ามาในช่วงเวลาที่โลกทั้งใบกำลังพัง และยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่ลังเล ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากทางเดินด้านนอกสวน เป็นเสียงก้องชัดเจน ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอเบิกกว้าง เพราะเธอรู้ว่าเสียงนั้นเป็นของใคร ผู้ชายที่เธอเคยคิดว่า จะไม่มีวันได้เจออีก ผู้ชายที่เธอหนีมาแรมปีกำลังกลับมา บรรยากาศในสวนเปลี่ยนไปทันที ลมแรงพัดกระทบกิ่งไม้ กลีบกุหลาบร่วงโรยเกลื่อนพื้น เสียงฝีเท้ายิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ ทุกก้าวเหมือนฟ้าผ่า คีรินหันหน้าไปยังทางเดิน เขากอดเด็กน้อยไว้แน่น ดวงตาเขาคมชัดเต็มไปด้วยความระวัง หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกสลาย มือเธอกำเข้าหากันแน่น เพราะเธอรู้ว่า ช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนกำลังมาถึงแล้ว และเมื่อร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาในสวน ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ถึงกับหยุดหายใจ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป คือเหตุการณ์ที่ไม่มีใครในคฤหาสน์เคยคาดคิดมาก่อน เสียงฝีเท้าหนักที่ดังขึ้นกลางสวน หยุดลงตรงหน้าพวกเขา ชายร่างสูงในชุดสูทสีดำ ยืนเงียบ ดวงตาคมกริบมองตรงมาที่ลูกน้อยในอ้อมแขนคีริน หญิงสาวหายใจติดขัด เธอแทบไม่กล้ามองตรงไปที่อดีตสามี ความทรงจำเก่าๆไหลย้อนกลับมา เต็มไปด้วยรอยแผลและน้ำตา แต่สิ่งที่แตกต่างในวันนี้ คือเธอไม่ได้ยืนอยู่ลำพังอีกต่อไป คีรินยืดตัวขึ้น เขากอดเด็กน้อยแน่น สายตาของเขามั่นคงและแน่วแน่ เด็กคนนี้ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับใครอีกแล้ว เขาคือชีวิตที่ต้องการความรัก และผมจะไม่ยอมให้ใครพรากมันไป คำพูดหนักแน่นสะท้อนก้องไปทั่วสวน หญิงสาวมองเขา หัวใจเธอสั่นสะท้าน เพราะนี่คือสิ่งที่เธอเฝ้ารอมานาน เสียงที่กล้าปกป้องเธอและลูกอย่างแท้จริง อดีตสามีเงียบไปชั่วครู่ แววตาเขาสั่นไหว เพราะภาพลูกน้อยที่ยิ้มและซุกในอ้อมแขนของชายแปลกหน้า เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน ลมเย็นพัดผ่าน กลีบกุหลาบปลิวลงมา บรรยากาศที่เคยตึงเครียดค่อยๆอ่อนลง ชายในชุดสูทก้มหน้าลง เสียงเขาเบาราวกับถอนหายใจ บางทีฉันอาจไม่เคยคู่ควรกับครอบครัวนี้เลย คำพูดนั้นเหมือนปิดฉากทุกสิ่ง เขาหันหลังกลับ ก้าวออกไปอย่างช้าๆ โดยไม่เหลียวกลับมาอีก หญิงสาวยืนนิ่ง น้ำตาเธอร่วงเงียบ แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย คีรินหันมาหาเธอ ดวงตาเขาอ่อนโยน เขาเอ่ยเบาๆ คุณไม่จำเป็นต้องเผชิญโลกเพียงลำพังอีกแล้ว ผมอยู่ตรงนี้พร้อมทั้งหัวใจของผม หญิงสาวมองเขานิ่ง ก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้ มือเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็วางลงบนมือของเขาที่กอดลูกอยู่ ดวงตาของทั้งคู่สบกัน ไม่มีคำพูดใดๆอีก มีเพียงหัวใจที่สื่อถึงกัน เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กน้อยดังขึ้น ดวงตาใสซื่อของเขาเปล่งประกาย ราวกับกำลังรับรู้ว่า นี่คือครอบครัวที่แท้จริง ลมเช้าอ่อนๆพัดผ่าน ท้องฟ้าสว่างขึ้น แสงแดดแรกส่องกระทบสวนกุหลาบ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเริ่มต้นใหม่ หญิงสาวสูดหายใจลึก เธอยิ้มออกทั้งน้ำตา บางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวรักครั้งใหม่ คีรินยิ้ม มือของเขากระชับมือเธอแน่น ในอ้อมแขนนั้น เด็กน้อยหลับตาพริม เหมือนรู้ว่าบ้านที่แท้จริง ได้กลับคืนมาแล้ว และจากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกคนในคฤหาสน์ก็ไม่เคยลืมภาพเหตุการณ์ในเช้าวันนั้น วันที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมหาเศรษฐี และคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ได้พบกันโดยบังเอิญ วันที่ความรักอันแท้จริง ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน